เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมฟังมาจากสามเณรรูปหนึ่ง สมัยเมื่อ 20 กว่าปี ตอนนั้นผมบวชเป็นเณรเหมือนกัน แล้วเณรอีกรูปหนึ่งก็เล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีบ้านร้างหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่ายาง เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็โอ่อ่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของท่านเจ้าขุนผู้มั่งคั่ง แต่เรื่องราวในอดีตของบ้านหลังนี้กลับเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว และความสูญเสีย เมื่อวันหนึ่งมีโจรโหดเข้าปล้นและสังหารทุกคนในบ้าน จนบ้านนี้กลายเป็นที่ว่างเปล่า ไร้ซึ่งชีวิตชีวา มันกลายเป็นบ้านแห่งความตาย ที่ชาวบ้านต่างพูดถึงด้วยความหวาดกลัว เวลาผ่านไปหลายปี บ้านหลังนี้ก็ยังคงตั้งอยู่ตรงนั้น เยือกเย็นและก็เงียบงัน มีเพียงเสียงใบไม้และลมที่พัดเท่านั้นที่ดังขึ้นมา ทว่าลึกเข้าไปในความเงียบนั้น กลับมีเสียงบางอย่างดังออกมาเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปสำรวจ เพราะกลัวคำล่ำลือที่ว่าเสียงเหล่านั้นคือเสียงวิญญาณที่คอยคร่ำครวญจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านนี้ วันหนึ่ง นายแดงและนางคำแรงงานกรีดยางจากหมู่บ้านห่างไกล ได้มาเช่าที่เพิงพักใกล้บ้านร้างแห่งนั้น เพื่อพักค้างอาศัย หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยตลอดวัน เขาทั้งสองรับคำเตือนจากชาวบ้านแต่ก็ไม่ได้สนใจนัก ด้วยความยากลำบากของการหาที่พักและความเหนื่อยล้าจากการทำงาน พวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้ความกลัวนั้นมารบกวนชีวิตของพวกเขา เย็นวันหนึ่ง หลังจากที่ทั้งสองกลับจากกรีดยางแล้ว กำลังนั่งพักเพื่อเตรียมทานมื้อเย็น จู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมลูก ดังมาจากข้างบนของบ้านร้าง ท่วงทำนองนั้นเศร้าสร้อยและนุ่มนวล ราวกับกำลังปลอบประโลมลูกน้อย นายแดงตกใจแต่ความอยากรู้กลับเอาชนะความกลัว เขาจึงตัดสินใจจะปีนขึ้นไปดูข้างบนบ้านร้าง เขาค่อยๆปีนขึ้นไปตามบันไดที่เสื่อมโทรมและเก่า จนดูจะไม่สามารถรับน้ำหนักใครได้ จนในที่สุดก็ขึ้นมาถึงชั้นสองของบ้าน และที่นั่นเองเขาเห็นภาพที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น หญิงสาวผมยาว สวมชุดสีขาว นั่งไกวเปไม้เก่าๆที่ลั่นเอียดอาร์ตเธอร้องเพลงเบาๆ และเมื่อเธอรู้สึกได้ถึงการมาของนายแดง เธอหันหน้ามามอง รอยยิ้มจางๆ ปรากฏบนใบหน้าที่ซีดเซียว แววตาของเธอเยือกเย็นและล้ำลึกเหมือนกับร่างวิญญาณที่ร่องรอยอยู่ในห้วงเวลา นายแดงตกใจสุดขีดจนมือที่จับบันไดอ่อนแรงและพลัดตกลงมาจากชั้นสองของบ้าน ร่างของเขาลอยลงมากระแทกพื้นเสียงดังตุ๊บจนนางคำที่รออยู่เบื้องล่างตกใจร้องกรีดรีบวิ่งเข้ามาดูสามีที่หมดสติไป หลังจากคืนนั้นนายแดงป่วยหนักและเริ่มพูดเพ้อถึงผู้หญิงในบ้านร้าง เขาบอกว่านางมีใบหน้าสวยแต่แฝงไปด้วยความเศร้าและแค้น เขารู้สึกเหมือนเธออยากจะบอกอะไรบางอย่าง แต่เสียงที่เธอเอ่ยออกมา มันฟังคล้ายเสียงกระซิบเบาๆ ที่วนเวียนอยู่ในหัวใจของเธอ ราวกับว่าวิญญาณนั้นยังคงติดอยู่ในบ้านร้างไม่สามารถจากไปได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บ้านร้างหลังนั้นกลายเป็นที่ร่ำลือของคนในหมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านต่างบอกเล่าต่อกันว่า หากใครได้ยินเสียงเพลงกล่อมลูกยามค่ำคืน จงรีบเดินหนีไปให้ไกล เพราะเสียงนั้นคือเสียงของวิญญาณหญิงสาวที่ยังคงรอคอยและคร่ำครวญถึงความเจ็บปวดในอดีต หลังจากที่นายแดงและนางคำย้ายออกไปจากเพิงพักที่สวนยาง ชาวบ้านก็แทบจะไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านร้างนั้น แต่แล้วไม่นานสองหนุ่มชาวนครพนมที่เพิ่งเดินทางมาหางานในหมู่บ้าน ก็ได้ตกลงใจว่าจะมารับงานกรีดยางที่สวนนี้ คนหนึ่งชื่อว่าไอ้แสง ส่วนอีกคนชื่อไอ้จัน ทั้งสองได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านถึงเรื่องราวของผีในบ้านร้างแห่งนี้ แต่ด้วยความที่หนุ่มช่างกล้าและก็อยากจะลองดี พวกเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คนพูดกัน วันแรกของการทำงานทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี แต่หลังจากที่เสร็จงานกลางวัน ไอ้แสงซึ่งเป็นคนที่ดื้อรั้นแล้วก็ชอบความท้าทาย ก็อยากพิสูจน์ว่าบ้านร้างนั้นไม่มีผีหรอก ก็เลยชวนไอ้จันเข้าไปสำรวจข้างในตัวบ้าน พวกเขาก็เดินขึ้นไปถึงชั้นสอง เดินไปเดินมาก็ไปสะดุดเข้ากับแหวนทองวงหนึ่งที่วางอยู่บนพื้นไม้เก่าๆของบ้าน แสงก็หยิบแหวนขึ้นมาด้วยรอยยิ้มขบขัน แล้วก็พูดเยาะเย้ยหยันว่า โอ้ยผีมันไม่ ถ้าผีมีจริงนะก็มาทวงเอาแหวนสิ ไอ้จันที่อยู่ข้างๆก็หัวเราะแล้วก็ยังท้าทายกัน คืนนั้นทั้งคู่ก็กลับไปยังที่พักด้วยความมั่นใจ ทว่าเมื่อยามค่ำคืนย่างกลายเข้ามา ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ในขณะที่พวกเขากำลังหลับ เสียงร้องเพลงกล่อมลูกเบาๆก็ดังขึ้นอย่างน่าขนลุก ไอ้แสงลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความงุนงง แต่เสียงนั้นก็ไม่หยุด มันแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ แต่กลับได้ยินชัดเจนในใจ เสียงนั้นร้องเพลงไปพร้อมกับเสียงแหบพร่า เหมือนเสียงสะอื้นเสียใจ แสงเริ่มรู้สึกขนลุก เขาพลิกตัวขึ้นมองไปรอบๆ ก็พบว่ามีร่างหญิงสาว ผมยาวซีดเซียว ใบหน้าซีดเซียว กำลังนั่งอยู่ปลายเตียงของเขา เธอจ้องมองด้วยดวงตาเศร้าสลด ราวกับจะเอ่ยคำสาปแช่ง แสงรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ขยับไม่ได้เลย ขณะที่ไอ้จันที่นอนอยู่ข้างๆ ก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เมื่อเห็นหญิงสาวผีโผล่มาข้างเตียงของเขาเช่นกัน เธอค่อยๆ ยื่นมือออกมาหาแสง ราวกับจะขอสิ่งที่เป็นของเธอคืน แสงตระหนักได้ทันทีว่าแหวนที่เขาเก็บมาเป็นสาเหตุของการหลอกหลอนนี้ เขารีบเอื้อมมือคว้านหาแหวนแล้วก็โยนลงบนพื้น หญิงสาวผีรับแหวนแล้วก็จ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและก็ความโกรธแค้น จากนั้นเธอก็หายตัวไปพร้อมกับเสียงลมที่พัดผ่านเข้ามาในห้อง ทั้งแสงและจันก็รีบเก็บของออกจากที่พักในทันที ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เงินจากการทำงานมากพอ แต่ความสยดสยองที่ได้เจอกลับมากเกินพอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องราวของบ้านร้างและเสียงผีหญิงสาวที่กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครกล้าลองดีอีก ทุกคนต่างรู้ว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์อีกต่อไป